สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> มื้อนี้พากันมาเฮ็ดเมนูกินอยู่หน้าบ้านพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะ เราวันนี้เรามาทำเมนูวาเลนไทน์จ้ะหน้าบ้านไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปชมว่าเฮามีอิหยังเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะ ไปจ้ะ ได้ยินเสียงไหมจ๊ะเสียงธรรมชาติในคืน วันที่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์พศเท่าไหร่นะล่ะ สองพัน
หกสี่ไม่เหรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหรอ พี่น้องปีนี้เป็นปีแรกวาเลนไทน์ได้อยู่กับสามีปกติสิอยู่ต่างประเทศจ้ะ นี่คือเมนูที่เราทำกิน แทนแน่ <laughs> คอหมูย่างจ้ะทุกคน เห็ดออรินจิจ้ะเห็ดออรินจิ พี่น้อง เป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ อันนี้คือที่เราย่างไว้แล้วเนาะ ตาแซ่บไหมจ๊ะ น่าแซ่บมาก รู้จักคอหมู ไอโซอ่าเท่าไหร่กิโลละ ไอวันนี้ที่ซื้อมาบักใหญ่พี่น้อง เกือบสองร้อยจ้ะ แพงอีหลี โอ้เดี๋ยวเราไปดูเรามีย่างเนื้อกันต่อนะจ๊ะ แล้วเราจะไปเก็บ เก็บสตรอเบอรี่กินแก้คาวพี่น้องเฮาไปเก็บสตรอเบอรี่รอเมนูถัดไปก็เนาะไปเราไปเก็บสตรอเบอรี่กัน พี่น้องจ๋าไป วันวาเลนไทน์นะจ๊ะ ดอกกุหลาบจ้ะ ผัวไม่ซื้อให้หรอกจ้ะผัวบอกว่าอยากได้กี่ดอกก็เด็ดเอาอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง <laughs> ผัวให้เป็นช่อเลยเห็นไหม นี่คือวาเลนไทน์ที่สามีจัดให้นะจ๊ะ สวยงามไหม ดูจ้ะ โอ้โห นี่คือดอกกุหลาบที่สามีจัดให้จ้ะ ได้ช่อบักใหญ่เลยจ้ะ งามขนาดพี่น้อง ธรรมชาติจัดมา ไป เฮาไปเก็บสตรอเบอรี่กันบัดนี้ เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะทุกคนเนาะ เก็บสตรอเบอรี่กิน สตรอเบอรี่อ่ะ ดื่มด่ำแสงจันทร์ของวัน สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้อง จ้ะ เนาะ เราเก็บกัน เก็บกินเองจ้า ปลูกเองกินเอง ดูลูกนี้สิ ลูกนี้เอาไว้ก่อนเนาะ ลูกนี้จ้ะ เฮ้ย โอ้โห เก็บในยามค่ำคืนจ้ะ ดู ปุ๊บ ไปต่อจ้ะ โอ้โห พี่น้องในบรรยากาศขนาด ชิลสุดๆจ้ะ ในคืนของวันวาเลนไทน์ โอ้ย นี่เก็บแล้วน่าสวยแล้วเนี่ย โอ้โหจ้ะทุกคน สดๆจากต้นบ้านเราเองจ้ะ ไปต่อจ้ะ ฟินบ่จ้ะ ฟินบ่ ฟินน้ำหนูบ่ วันวาเลนไทน์จ้ะ อ๋อ ตอนกลางวันหนูกินไปแล้วลูกนั้นน่ะ เนี่ยมันยังไม่สุก อ่ะ จ้ะ ได้บรรยากาศไหม เสียงจิ้งหรีดกับฮ้องพี่น้อง หาไต่กบไต่เขียดมึงนี่ หน่วยนี่มันแอบอยู่เนี่ยจ้ะ เมื่อเช้าเราก็กินไปสามสี่ลูกแล้วนะ ที่คิดว่านะ นี่จะลูกหนึ่ง เฮ้ย นี่จ้ะ เก็บจ้ะ กินแก้คาวจ้ะ ของหวานตบท้ายเรา นี่อีกลูกหนึ่ง อืม โอเค นี่คือเมนูของหวานสดๆจากต้นบ้านเราเองจ้ะทุกคน มาดูเมนูต่อไปกันจ้ะทุกคน เราย่างกันหน้าบ้านนะจ๊ะเนี่ย บริเวณหน้าบ้านเรา โอ้ บรรยากาศฟิลฟิลฟินฟินพี่น้อง เราย่างเนื้ออะไรนะที่รัก อ่า
อย่าง
เนื้ออะไรนะที่เราซื้อมาเนื้อมันอะ ติดมันอะ พี่น้อง เสือร้องไห้เหรอ
อืมอืมจะต้องให้
เนี่ยพี่น้อง วุ้ย มีเดียมแรข้างๆนะพี่น้อง สีสันสวยงาม น่ากินมากที่รัก อันนั้นสุกแล้วเหรอ คอหมูอะ
อืม
น่ากินมากทุกคน ดูดิ บรรยากาศชิวๆ เสียงจิ้งหรีด เสียงกี้โป้มพี่น้อง <laughs> เสียงจิ้งหรีด เสียงกี้โป่มไปตามเสียงหาดูก่อน อยู่แถวๆนี้เหรอจ๊ะ อือฮึ สวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้านเราไง ดูจ้ะ โอ้ย ดอกกุหลาบ เราก็กินข้าวโต๊ะตรงนี้กันจ้ะ กินข้าวโต๊ะตรงนี้เนาะ แล้วหันมาแล้วก็กินชมวิวดอกกุหลาบพลางๆไปจ้ะ ดอกกุหลาบพลางๆ เนี่ยจ้ะ ดอกกุหลาบสวยๆจ้ะ อยากได้กี่ดอกจัดไปเลยจ้ะ สามีสามีซื้อมาให้เป็นช่อสดๆจากต้นจ้ะคุณพี่น้อง เราไปดูตอนกินกันเนาะ คอหมูย่างจะหั่นกินกันเนาะ มา โอ้ มันขนาดพี่น้อง โอ้ น่ากินบ่พี่น้องจ๋า เสือร้องไห้เราจ้ะ เว้ยพี่น้อง มันจะแซ่บคัก เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ดูจ้ะเนื้อ ว้าว rare จ้ะ rare medium rare หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนจ๋า เดี๋ยวสิมาซิมมัน อาหารให้เบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาชิม อันนี้ดู น้ำจิ้มแจ่ว อืม แซ่บ แซ่บจ้ะ เสือร้องไห้ จิ้มแจ่ว จ้ะ
นี่
แซ่บจ้ะ บรรยากาศวิว อืม ได้มาก
นี่อย่างเดียว
อาหารเราเรียบร้อยแล้วจ้า ทุกคนเตรียมกินอาหารเย็นนี่ดินเนอร์ของเราจ้า <laughs> ดินเนอร์สุดแบบ วิวระดับล้านพี่น้องจ๋า The best view ever on the Valentine's Days นะ กุหลาบซอบางใหญ่ หัวหายจ้ะ
เออ
โอ้โห ดูจ้ะ คอหมูย่างจ้ะ น้ำจิ้มสามรส เสือร้องไห้จ้ะ ดูจ้ะ โอ้โห เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วจ้ะ อันนี้สตรอเบอรี่จากสวนเราเองจ้ะหน้าบ้าน อันนี้เห็ด โอ้โห แซ่บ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 พี่น้องเราไปกินกันเนาะทุกคน Happy Valentine's Day จ้า Happy Valentine's Day my sweetheart husband ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อจ้า พวกหนูขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย